ห้าจี ใครใช้รุ่นนี้อยู่บ้างครับ อันนี้มาอาการชาร์จแบตเตอรี่ไม่เข้ามาดูวิธีแกะฝาหลังครับ ใช้ไดร์เป่าผมนี้นะครับผมเป่าปุ๊บ ก็จะซีลกาวไว้รอบๆนี้ครับผม ซีลกาวไว้รอบๆรอบๆแล้วก็ ใช้ความร้อนหน่อยครับไดร์เป่าผมเป่าวนไปเรื่อยๆปึ๊บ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  วนไปเรื่อยๆใจเย็นๆไม่ต้องรีบร้อนกาวนิ่มๆแล้วเราค่อยสอดใส่เข้าไป แผ่นสแตนเลสบางๆหรือพลาสติกบางๆสอดใส่เข้าไป จับดูซิอุ่นๆอยู่ไหมอุ่นๆอยู่ไหม นี่หาจุดใดจุดหนึ่งนี่โอ้ ปึ๊บแล้วก็สอดใส่ไปเข้าไปแบบนี้ปึ๊บนี่ จุดเทียนเวียนวนอู้หู กาวนิ่มๆอยู่นะครับผม เครื่องนี้ยังใหม่จิ๊บๆอยู่เลยครับยังไม่เคยแกะ เดิมๆ original ก็จะซีลกาวมาดีหน่อย ครับปึ๊บเนี่ย พอเราสอดใส่ได้แล้วก็ เรื่องง่ายแล้ว แข็งอาจจะแตกได้นะครับตัวนี้ก็ งัดรุนแรง นี่ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บนี่ อาจจะแตกได้ถ้าบิดหัก โอเคเผื่อมีประโยชน์สำหรับท่านอันนี้มาอาการชาร์จแบตเตอรี่ไม่เข้า เราก็แกะแค่ท่อนล่างนี่ครับผมชาร์จไม่เข้า รอยฉีกขาดเรียบร้อย Oppo ส่งกลับเข้าศูนย์เขาก็จะอ้างว่าคุณไปแกะนอกประกันมาแล้ว เรียบร้อยตัดประกันไปเลย